งานสิทธิประกันสุขภาพเนี่ยมีพันธกิจหลักสองเรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการบริหารสิทธิการรักษาพยาบาลนะคะ เรื่องที่สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการบันทึกข้อมูลหัตถการผ่าตัดแล้วก็วิสัญญี ในส่วนนี้ค่ะงานมุ่งเน้นที่จะให้การบริการแบบ one stop service นะคะ เป็นการบริการที่อำนวยความสะดวกกับผู้รับบริการมากที่สุดปัจจุบันเนี่ยค่ะในส่วนของ จุดตรวจสอบและรับรองสิทธิ์เนี่ยเรามีทั้งหมด สิบเอ็ด จุดบริการด้วยกันนะคะ กระจายอยู่ทั่วทั้งในส่วนของหน่วยตรวจผู้ป่วยนอก ในส่วนของหน่วยตรวจบันทึกข้อมูลหัตถการผ่าตัดเนี่ยเรามีจุดบริการทั้งหมด สิบสอง จุดบริการด้วยกันกระจายอยู่ทั่วทั้งห้องผ่าตัด แล้วก็หน่วยตรวจที่มีการทำหัตถการนะคะ ในส่วนนี้ค่ะ มันก็จะมีประเด็นเรื่องของการที่เราจะสื่อสารยังไงให้เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ย เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการที่จะได้รับข้อมูลทั้งหลายทั้งแหล่นะคะ รวมไปถึงเรื่องของสิทธิประโยชน์ต่างๆของผู้ป่วยเนี่ยค่ะก็มีการ เปลี่ยนจากกองทุนต่างๆ มีการปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา ตรงนี้แหละค่ะ การทำให้งานเนี่ยจัดตั้งกลุ่ม CoP ขึ้นมาเพื่อที่จะตอบโจทย์ปัญหาพวกนี้ แล้วก็สามารถเข้ามาจัดการความรู้ แล้วก็ยังเผยแพร่ข้อมูลความรู้เนี่ย ไปสู่บุคลากรภายใน แล้วก็บุคคลภายนอกเพื่อให้จะให้เกิดความเข้าใจตรงกันนะคะ แล้วก็ สามารถที่จะใช้สิทธิประโยชน์ต่างๆได้อย่างถูกต้องสมตามสมควรที่เขาควรจะได้รับนะคะ ส่วนในเรื่องของการเลือกทีมอะค่ะ บริบทของงานสิทธิ์เนี่ยเราให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เราไม่มีวันหยุด เพราะงั้นทุกคนในงานเนี่ยถือว่ามีความสำคัญเท่าเทียมกัน เพราะทุกคนเนี่ยจะต้องสลับสับเปลี่ยนกันไปปฏิบัติงานตามจุดบริการต่างๆ แล้วก็ทุกคนเนี่ยเราถือว่าเป็นสมาชิกของกลุ่มนะคะ ที่จะ ช่วยกันขับเคลื่อนหน่วยงานให้นำไปสู่การบรรลุเป้าหมายของหน่วยงาน แล้วก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันค่ะ
วิธีการดำเนินงานของ CoP ของงานสิทธิประกันสุขภาพนะคะ เราจะมีทีมสนับสนุนนะคะ เป็นผู้ประสานงานในการจัดทำกำหนดการแล้วก็ตารางมอบหมายนะคะ เพื่อ ให้ประสานกับหัวหน้าหน่วยนะคะ ในการดำเนินงานโดยให้น้องๆอะค่ะ คิดหัวข้อของปัญหาของตัวเองที่พบปะ ที่พบปัญหาแล้วก็ที่ มีประสบการณ์ต่างๆนะคะที่เจอหน้างานอะไรอย่างเงี้ยที่อยากจะมาแชร์กันนะคะโดยเราทำเป็นตารางที่กำหนดเลยเป็นรูทีนเลยค่ะเป็นประจำทุกเดือนซึ่งเราจะให้น้องๆเนี่ยคิดเลยว่าหัวข้อที่สนใจแล้วก็จะทำเป็น PowerPoint หรือว่าเป็นวิดีโอซึ่งเราให้อิสระเขาในการที่จะนำเสนอเลยค่ะว่าอยากจะทำรูปแบบใดเพื่อให้น่าสนใจนะคะโดยสมาชิกของเราเราให้ความสำคัญของน้องๆทุกคนนะคะทุกคนก็เลยมีหัวข้อในการที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันค่ะโดยจะมีน้องจินดามณีนะคะที่เป็นผู้ประสานงานค่ะ
ในส่วนของการดำเนินงานนะคะ เมื่อเราทราบตารางของแต่ละแต่ละ COP เรียบร้อยแล้วอะค่ะ เราจะทำหน้าที่ confirm ว่ากลุ่มของ COP กลุ่มนั้นนะคะ สะดวกที่จะนำเสนอหรือไม่เพื่อจัดเตรียมสถานที่ในการ ทำกิจกรรมกลุ่ม COP ค่ะ เราจะมีการหาห้องประชุม และเมื่อได้ห้องประชุมเรียบร้อยแล้ว เราจะแจ้งทางกลุ่ม COP นั้นค่ะ ให้มาดำเนินการ โดยในการดำเนินการนะคะ ก็จะมีหนึ่งคนนะคะมักจะเป็นพี่หัวหน้าในการอำนวยความสะดวกให้สมาชิกแต่ละคนมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สอบถาม แล้วก็เล่าถึงประสบการณ์ที่พบเจอในปัญหาแต่ละอย่างของการทำงานนะคะ เพื่อให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกัน แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่แบบเชี่ยวชาญเกี่ยวกับหัวข้อนั้นๆนะคะ เป็น expert ในการให้ข้อคิดแล้วก็วิธีการทำงานที่ถูกต้องค่ะ มีคุณ historian หนึ่งคนค่ะทำหน้าที่ในการจดบันทึกเรื่องราวต่างๆอะค่ะที่มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วก็ทำการตกผลึกเพื่อสรุปข้อมูลทั้งหมดที่ได้จากการทำกิจกรรมกลุ่ม COP ครั้งนั้นนะคะ แล้วก็นำมาส่งมอบให้กับทางทีมพัฒนาคุณภาพอะค่ะที่เป็นทีมสนับสนุนของหน่วยงานนะคะในการคัดกรองว่าเรื่องนั้นนะคะเหมาะสมที่จะนำเสนอหรือเผยแพร่ให้กับประชาชนทั่วไปได้รู้หรือไม่อะค่ะบางทีเพราะบางทีอะค่ะในการดำเนินงานนะคะ เราจะมีการทำ COP ที่เกี่ยวกับงานโดยตรง ซึ่งไม่สามารถเผยแพร่ให้กับบุคคลภายนอกรู้ได้อะค่ะแต่เป็นขั้นตอนการดำเนินงานที่มีการปรับเปลี่ยนหรือเรียนรู้ร่วมกันนะคะเราก็จะนำข้อมูลส่วนนี้ค่ะมาทำเป็นคู่มือในการปฏิบัติงาน หรือมาทำเป็น short note สั้นๆให้กับน้องอะค่ะแทนการเผยแพร่ค่ะข้อมูลที่เผยแพร่ได้เราจะมาทำเป็นเหมือนรูปแบบในการนำเสนอค่ะแล้วก็ส่งให้งาน จัดการความรู้เพื่อเผยแพร่ลงเว็บไซต์ของกิจกรรมชุมชนนักปฏิบัติต่อไปอะค่ะ
ความรู้สึกของน้องๆหน่วยบริหารสิทธิประโยชน์นะคะ ครั้งแรกสำหรับการเข้าร่วมกิจกรรม COP อะค่ะ คือน้องๆไม่มีใครอยากเข้าร่วมเลยค่ะ เพราะเนื่องจากว่าเป็นการทำกิจกรรมหลังเลิกงานนะคะ เพราะว่าน้องๆยังไม่เข้าใจว่าเราทำกิจกรรม COP ตรงนี้ทำไปทำไมอะค่ะ
ครับทางหน่วยงานนะครับเล็งเห็น ความรู้ที่หล่นหายระหว่างทางนะครับก็เลยพวกเราเลยจัดตั้งกลุ่ม COP กันขึ้นมาครับ
ค่ะแต่เมื่อได้น้องๆอะค่ะ
ครับ
เมื่อเข้าร่วมกิจกรรม CoP แล้วอะค่ะ ทุกคนก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของทีมนะคะ อยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์ที่มีอะค่ะ ออกมาในรูปแบบของการทำคู่มือ แล้วก็ทำเอกสารประกอบสื่อการเรียนรู้ค่ะ
ครับเออสิ่งที่เราได้รับรู้ได้จากการทำ CoP ขึ้นมานะครับเออน้องๆนะครับมีทักษะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็การทำงานนะครับเออเป็นไปในทางแนวทางเดียวกันนะครับแล้วก็มีความรู้ความเข้าใจนะครับ มากขึ้นนะครับ
ค่ะ แล้วก็ลดข้อผิดพลาดของการทำงานนะคะ และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้กับหน่วยงานมากยิ่งขึ้นค่ะ
ใช่ครับ ครับก็
แล้วก็ตัวชี้วัดในหน่วยงานของเราก็ดีขึ้นตามลำดับด้วยค่ะ
ใช่ครับ ครับแล้วก็อาจสามารถต่อยอดไปถึงเอ่อทำเป็นคู่มือปฏิบัติงานได้ต่อไปอะครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็ขอเชิญชวนพี่ๆชาว Siriraj นะครับเข้ามาทำ CoP กันเยอะๆนะครับ
อยากให้ทุกคนนะคะ ทุกหน่วยนะคะ ช่วยกันร่วมทำกิจกรรม CoP นะคะ แล้วก็อยากจะให้เข้าไปที่กิจกรรมของ KM Siriraj กันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ